ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อวันนี้มีเพื่อนๆถามผมมาว่าอยากให้ช่วยแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลจะมีมาตรการสนับสนุนเงินทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนในเมืองไทย ขั้นต่ำ สี่สิบ ล้านบาท พักเอาไว้อย่างน้อย สาม ปี แลกกับสิทธิ์ในการซื้อที่ดิน ตามพื้นที่ที่กำหนดได้ไม่เกินคนละ หนึ่ง ไร่นะครับ ที่ดินหรือบ้านไม่ใช่แค่คอนโดมิเนียมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้าง ความเห็นของผมเอาแบบเร็วๆเลยนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่รัฐบาลทำเรื่องนี้ถามว่าเป็นประโยชน์อะไรบ้าง เอาประโยชน์ก่อนนะ อย่างที่หนึ่งก็คือหวังจะดึงเงินลงทุนต่างชาติ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นนักลงทุนต่างชาติประเภทไหนบ้าง อาจจะเป็นนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาเพื่อจะมาลงทุนในธุรกิจหรือกิจการที่ก่อให้เกิดการสร้างคุณค่าแก่ประเทศ หรืออาจจะเป็นนักลงทุนหรือเศรษฐีต่างจากทั่วโลกที่อยากจะมีที่ดินอยู่ในเมืองไทย และใช้เงินลงทุน สี่สิบ ล้านบาท ฝากเอาไว้ สาม ปี เพื่อจะได้สิทธิ์ในการมาซื้อบ้านหรือที่ดินไม่เกิน หนึ่ง ไร่ได้ เพื่ออยู่อาศัย และเป็นกรรมสิทธิ์ไปเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายดินแดนทั่วโลกตอนนี้ก็คงไม่น่าอยู่เท่าเมืองไทย แต่คนรวยเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาสร้างธุรกิจอะไรให้เกิดประโยชน์ในทางเศรษฐกิจกับคนไทยก็ได้ ต่างจากคนกลุ่มแรกที่เป็นนักลงทุน แต่จริงๆนักลงทุนกลุ่มแรกก็จะมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนแบบอื่นของ บี โอ ไอ อยู่แล้วเช่นกันนะครับ ทีนี้ประโยชน์ต่อมากลุ่มที่สองที่จะได้แน่ๆก็คือกลุ่ม Developer ก็คือบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายที่ตอนนี้ เจอทางตันเรื่องของการสร้างคอนโดมิเนียมล้นตลาดบ้านราคาที่คนไทยทั่วไปจับต้องได้ก็มี supply มากกว่า demand กำลังซื้อตอนนี้อาจจะตึงตัวหน่อย และทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้น คนจะมีบ้านหลังใหม่ที่เป็นคนไทยเนี่ยก็จะยากขึ้นด้วย แต่ต่างชาติที่อยากมีบ้านในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะ ดังนั้นโอกาสทองของผู้ประกอบการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และคนที่มีที่ดินจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนไทย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์มากของประเทศ แต่เป็นคนกลุ่มน้อยที่มีที่ดินจำนวนมากเหล่านั้น ก็จะได้ประโยชน์จากที่ดินมูลค่าสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ข้อเสียสำคัญ อ่ะก่อนจะไปข้อเสีย และรวมกันทั้งหมดประโยชน์ของมันก็คือทำให้เงินทุนต่างชาติก็น่าจะไหลเข้ามาเมืองไทยมากขึ้นกว่าตอนไม่มีมาตรการนี้ เพื่อหยุดยั้งปัญหากรณีที่เงินทุนต่างชาติไหลออกเป็นหลักในขณะนี้หลายเดือนที่ผ่านมา และทำให้เงินบาทอ่อนค่าเป็นอย่างยิ่ง มาตรการนี้อาจจะมาช่วยเป็นอีกหนึ่งทางในการเปลี่ยนกระแสเงินไหลออกให้กลายเป็นกระแสเงินไหลเข้า เป็นเงินต่างชาติไหลเข้าบ้าง ไม่ใช่เงินต่างชาติไหลออกอย่างเดียว แต่ผลกระทบสำคัญที่เป็นข้อเสียสำคัญที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ มันจะทำให้จากนี้ไปเนี่ยพี่น้องคนไทยที่ฐานะการเงินยังไม่ เรียกว่าตั้งตัวได้มีความมั่งคั่งมากพอที่จะมีเงินซื้อบ้านเป็นของตัวเองโดยเฉพาะใช้เงินสดซื้อบ้านแต่ต้องกู้สินเชื่อเพื่อจะขอซื้อบ้านเนี่ยจากนี้ไปราคาบ้านจะสูงขึ้นอย่างน่าตกใจนะครับโอเคละอาจจะบอกว่าบางโปรเจกต์ที่ทำเพื่อจับตลาดกลุ่มคนมีกำลังซื้อจากต่างชาติอาจจะไม่ใช่ตลาดโปรเจกต์ของคนทั่วไปเมืองไทยเท่าไหร่แต่แน่นอนมันจะทำให้ราคาที่ดินโดยค่าเฉลี่ยพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับเมื่อมันขึ้นอีกเนี่ยทำให้ที่ดินทุกชนิดทุกทำเลมันก็จะสูงขึ้นตามนะครับเพราะเอาง่ายๆคือถ้าเกิดที่ดินทำเลไหน ไม่สามารถพัฒนาโปรเจกต์ที่ตอบโจทย์กับกำลังซื้อคนไทยก็พัฒนาให้แพงไปเลยแล้วจับกลุ่มคนต่างชาติแทนดังนั้นคนไทยเองจะเจอปัญหาราคาอสังหาที่คนไทยจะมีสิทธิ์ครอบครองได้เนี่ย จะต้องใช้เงินมากขึ้นในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้และถามว่าเหนื่อยมากขึ้นไหมกับพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะคนที่อยากมีบ้านหลังแรกก็ต้องยอมรับว่า เหนื่อยมากขึ้นแน่ครับแม้ใครจะบอกว่าเฮ้ยมันคนละโปรเจกต์เขาจับคนละกลุ่มตลาดกันไม่กระทบกับตลาดอสังหาคนไทยผมยืนยันว่ายังไงก็กระทบครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเวทน้ำหนักให้ดีว่าระหว่างประโยชน์ที่พูดไปเข้ากับใครบ้างเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศมากน้อยแค่ไหนอย่างไรผลดีมากกว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้หรือไม่ที่บางคนบอกว่าเอ๊ะจริงๆมันเป็นการทำให้กรรมสิทธิ์ของที่ดินเมืองไทยมันกลายเป็นของต่างชาติมากขึ้นแต่พูดตรงๆท้ายที่สุด ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่หลอมรวมเรื่องวัฒนธรรมใครมาอยู่เมืองไทยนานๆทำไปทำมาก็กลายเป็นคนไทยอยู่ดีเพียงแต่ว่าคนไทยที่อยู่มาแต่เดิมเนี่ยแล้วยังไม่มีบ้านเนี่ยเขาจะมีบ้านยากขึ้นมากๆอันนั้นเป็นประเด็นหลักกับมาตรการนี้ที่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเอามาเล่าข้อดีข้อเสียให้ฟังโดยส่วนตัวก็อยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่เราทุกคนต้องพยายามทำตัวเองให้รอดให้ได้มีบ้านของตัวเองในเรียกว่าความเหมาะสมตามเหตุปัจจัยกำลังซื้อของตัวเองแล้วก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์ของภาครัฐกับนโยบายต่างๆเช่นกันนี่คือฟังไว้ไม่ต้องเชื่อผมภัทร จึงกานต์กุลขอให้ทุกคน มีกำลังในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้รอดไปได้ในทุกมิติแล้วก็มีบ้านของตัวเองสมหวังกันทุกคนแม้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เศรษฐกิจจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเอาใจช่วยทุกคนนะครับภัทร จึงกานต์กุลฟังไว้ไม่ต้องเชื่อบ๊ายบาย